สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เรามาชมสวนเมล่อนนะคะพี่
ครับ
และอันนี้สวนเมล่อนของพี่นี่ชื่อสวนอะไรคะ
ชื่อสิริวังไพรนะฮะ นามสกุลผมสิริวังไพรก็ฟาร์มเมล่อนสิริวังไพรนะครับ
อืมนะคะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ยพี่
อำเภอปางศิลาทองนะฮะ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ ทีนี้ลุงถามพี่ไกรสอนหน่อยนะคะว่าปัญหาที่ระยะเวลาที่พี่ไกรสอนมาหันมาปลูกเมล่อนเนี่ยพี่พี่พบปัญหาอะไรบ้างคะ
โอ้ปัญหาเยอะเลยฮะ ก็มีเชื้อโรคเชื้อราเข้ามาเยอะทำให้
อืม
ต้นไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ต้นเนี่ยมันจะเป็นรากเน่าตายนะฮะ
ค่ะ อ๋อ มันจะยืนต้นรากเน่าตายเลย
ครับ ครับ แล้วก็ลูกโตหน่อยนึงก็ผลร่วงแตกเลยนะครับ
แล้ว ทั้งร่วงนะคะร่วงขั้วไม่เหนียว
เออเออ เพื่อมะเหนียวนะครับ
นะคะอ่าแล้วก็ใบเนี่ย ตาเอ่อต้นเนี่ย เน่าตาย
เน่าเน่าตาย
แล้วทรงลูกล่ะคะ
รูปทรงเนี่ยผมทำครั้งเอ่อรอบที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ย ลูกจะบิดเบี้ยวนะครับ มันจะไม่ไม่ไม่กลมไม่สวยงามขนาดนี้นะฮะ
อ๋อ อ๋อปัญหาของสวน
ครับ ปัญหาเกี่ยวกับเราจะไม่มีสารบำรุงต้นไม่ไม่เพียงพออาจจะนะฮะ
อืม มันก็เลยทำให้ผลของมันเนี่ยบิดเบี้ยว ทรงไม่สวยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของสีสันรสชาติน้ำหนักต่างๆ มีปัญหาไหมคะ
โอ้มีครับ เพราะว่าถ้าลูกโตขนาดนี้คงจะไม่เกินโลห้าขีด แต่ตัวนี้น่าจะสองกิโลครึ่งนะฮะ มันโตเท่ากันนะ แต่ในเนื้อแน่นมากนะฮะ
อืม คือเนื้อแน่นน้ำหนักก็ต้องดี
น้ำหนักดีมาก น้ำหนักดีมากครับ
ดีมากเลย อ่ะ ทีนี้ปัญหาที่เราผ่านมาเนาะ แต่รอบนี้เป็นรอบที่ห้าใช่ไหมคะพี่ไกรสอน
ครับครับ
รอบนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วพี่เคล็ดลับในการที่มาทำรอบเนี้ย ใช้อะไรทำไมถึงทรงลูกอะไรต่างๆที่พี่บอกเราเนี่ย
โอ้ครับครับ
คือ
แต่นี้ก็รอบที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ใช้ปุ๋ยทั่วๆไปแล้วก็ปุ๋ยอย่างอื่นหลายๆตัวเข้ามานะฮะ ตอนนี้ผมก็เห็นว่าบริษัทที่ เอสพีโก นะฮะ เขาว่าใช้ดีนะ ผมก็สั่งมา
อ๋อ สั่งมานะคะถือ
สั่งมานะครับ ใช้เนี่ยครั้งที่หนึ่งก็ประมาณสองคืบนะก็ใช้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ใช้ไปครั้งที่แปดแล้วนะครับ ถึงเก็บเกี่ยวเลยฮะ
อ่ะ
แล้วก็สุดยอดเลยฮะ ใบนี่ยัง อันนี้จะเด็ดได้หมดแล้วนะ ใบนี่ยังเขียวอยู่
วิธีการใช้พี่ไกรสอนใช้ครั้งแรกเนี่ยใช้ยังไงพี่
ครั้งแรกผมก็ใช้สม่ำเสมอมานะฮะ ก็ช้อนอย่างนี้นะฮะ ดูไม่ค่อยเห็นเท่าเล็บมือนะฮะ
ช้อน
ผมก็หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบถึงสามสิบลิตรนะครับ
อ่า โอ้โห แค่ช้อนแค่เนี้ย
ครับ
นะคะ
ก็นี่ปลูกรอบนึงเนี่ยใช้หนึ่งซองยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดเลยนะคะ
ประหยัดมากนะฮะประหยัด
อ่ะ ทีเนี้ยพอสองคืบพี่พอฉีดไปเนี่ย ระยะเวลาสักกี่วันถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า เออ มันลำต้นอะไรมันแข็งแรงหรือว่ามันยังไง
ก็ต้นแข็งแรงนะครับที่ขึ้นพุ่งยอดไวมากแล้วก็จะ ต้นมันจะไม่ค่อยโทรม
อืม
แล้วก็ใบมันจะแข็งแรงตลอดถ้าถ้าใบอย่างเงี้ยชี้ตั้งนะก็ถือว่าเป็น ใบแข็งแรงนะฮะ
ก้านใบตัวนี้ถ้ามันชี้ตั้ง
ก้านใบนะฮะถ้ามาชี้งอลงมาเนี่ยหมายความว่าอ่อนแอนะครับ
อวบ อ่อนแอนะคะอ่าเดี๋ยวให้กับตากล้องของเรานะคะมาดูว่าอันนี้คือก้านใบนะคะถ้าพี่ไกรสอนบอกว่าถ้าก้านใบมันตั้ง
ครับ ครับ
นะคะอวบใหญ่ไหมพี่
ครับ อวบใหญ่นะฮะนี่ครับ
อวบใหญ่นะคะ แสดงว่าลำต้นของเขาแข็งแรงดีมากนะคะเดี๋ยวจะให้ลุงชิมรสชาติด้วยใช่ไหม
ครับ อ่าครับให้ครับ
อ่า ว่ามันรสชาติเนี่ยเป็นยังไงแล้วเนื้อของเขากาเรีย
กาเรียแจ่มจันทร์
กาเรียแจ่มจันทร์นะคะว่าเนื้อของเขาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะคะวันนี้นะคะเจ้าของสวนนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานนะคะ
ครับ อ่า อ่า
เอส พีโกนะคะ
อ่าท่านประธาน ท่านประธานผ่าเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ตามมาดูสดๆเลยครับ
อ่า อ่าอันนี้
ท่านประธานผ่าด้วยครับ
ท่านประธาน
เด็ดมาสดๆเลยครับ
สมพงษ์วิเชียรสรรนะคะของเราก็ของบริษัท เอส พี
ให้ประธานผ่าดีไหม
Network นะคะ
อ่าได้ได้
ให้ประธานผ่าดีกว่า
อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสดๆนะคะอันนี้พี่เขาตัดจากต้นนะคะให้ให้กับพวกเรา
อ่า ครับ นะครับนี่สดๆเลยนะครับ
อันนี้จริงๆอายุของเขา
ครับครับ
ลั่นโบ๊ะเลยครับ
ต้องหกสิบวัน
ห้า ห้าสิบสองวันแล้วนะฮะเนื้อแน่นมากนะครับ
อันนี้ แสดงว่าใช้ เอส พี โก เนี่ยก็คือ
ครับ ทำให้สีสวยเนื้อหนามากนะน้ำหนักดี
เนื้อ เนื้อหนาน้ำหนักดีนะคะรสชาติอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องของรสชาตินะคะคนที่ชมอยู่ทางบ้านไม่ต้องอิจฉานะคะอ่าเดี๋ยววันนี้พี่เขาจะให้เรา
นี่นะครับ
ชิมนะคะได้รับเกียรติจากท่านประธานผ่านะคะอ่าเดี๋ยวเรามา
ครับ ครับกินได้เลยครับ
เรามาชิมพร้อมๆกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงหนึ่งสองสาม อือหือ อือหือ หวาน
อันนี้เอาไว้สอง
หวาน
สุดยอดเลย
สามวันนะใส่ตู้เย็นนะหวาน
หวานเจี๊ยบเลย
น้ำตาลยอมรับมันจริงนะ
อันนี้ อันนี้เด็ดจากต้นจริงๆแล้วหวานรสเข้ม
อันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยังไม่แห้งนะฮะ
อ่ายังไม่
ถ้าแห้งนี่หวานกว่านี้อีก
เอ๊ะได้ข่าวว่าปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาไว้ลูกเดียวเนาะ
อือหือ
เอาไว้ลูกเดียวแต่นี่
และแล้วเที่ยวที่นี้ทำไมต้องไว้สอง
อ่าของนู่นเนี่ยเพราะว่า เอ๊ะธรรมดาปุ๋ยเนี่ยของเขาเนี่ยเอาไว้สองลูกเนี่ยใช้ได้อยู่นะแต่มันไม่หวานนะแต่นี่หวานเหมือนกันทั้งสองลูกโตได้สองลูกเลยหมดเลยฮะ
โตโตเท่ากัน
โอเคนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานอยากจะฟังถึงความรู้สึกของท่านว่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาชม
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผู้ชมนะครับก็วันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันอยู่ที่หลักฐานทั้งหมดเนาะวันนี้เขาสิบปากว่า ไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นยังไม่เท่ามือคำ
มือคำ
สิบมือคำยังไม่เท่า
กินเอง
<laughs> สุดยอดนะครับ
นะ <laughs> คะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เรานั้นสุดยอดจริง เราต้องลงพื้นที่
ครับ
ให้รู้ว่ามันดีจริงๆเนาะ
ครับ
เพื่อจะได้ยืนยันแก่เกษตรกรได้ว่า มันสุดยอด
ครับ
โอเคครับ
ค่ะลุงนะคะวันนี้ลุงนภาบางแดงนะคะก็พาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูกับตาแล้วนะคะวันนี้ลุงแล้วก็ท่านประธานสมพงษ์วิชาสรรแล้วก็พี่ไกรสอนนะคะก็ฝากความประทับใจเล็กๆน้อยๆนะคะอยากจะให้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชอะไรนะคะหันลองมาทดลองดูนะคะกับ เอส พี โก ของเรานะคะวันนี้ลุงขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เอสพีโกมาแล้วพ่อแก้วแม่จ้า ชาวไร่ชาวนา ผมมาบอกเล่าชาวสวนเกษตรพี่น้องของเราแต่นี้ไม่เศร้า เรามาฟังกัน